นิยายเสียงเรื่องมายาลวง โดยวาดวจี ตอนที่สอง ก้าวใหม่ของชีวิต หลังจากที่ภาคินกลับมาเยี่ยมบ้านครั้งนั้น ก็หายเงียบ วรรณรีดูเหมือนเลี่ยงที่จะพูดถึงพี่ชายเธอ ต่างจากเมื่อก่อนที่ชอบเล่าเรื่องพี่ชายให้เพื่อนฟัง ด้วยความผูกพันและภูมิใจ คงเป็นเพราะแม่ใหญ่สั่งกำชับเอาไว้ จิตราเปิดหน้าร้านขายอาหารที่เธอถนัด กิจการดีขึ้นเป็นลำดับ ทุกวันจะมีชายหนุ่มท่าทางเรียบร้อยมาเป็นลูกค้าประจำ เขาจะมาตรงเวลา และอาหารที่สั่งกินก็แทบจะเหมือนกันทุกวัน จนเรียกได้ว่าพอเห็นหน้าก็ตักอาหารเตรียมไว้ได้เลย เวลาผ่านไปหลายเดือน จิตราจึงกล้าที่จะนั่งคุยกับชายหนุ่ม จึงได้รู้ว่าเขาชื่อสายันทำงานกับเถ้าแก่ร้านอาหารเก่าแก่ของจังหวัด สินค้าที่ขึ้นชื่อของร้านคือไส้กรอกอีสาน เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัด และเลื่องลือไปถึงจังหวัดใกล้เคียง จิตราเมื่อรู้ว่าสายันทำงานกับเถ้าแก่มาตั้งแต่ยังเด็ก จนเป็นที่ไว้วางใจ เถ้าแก่ถ่ายทอดสูตรอาหารให้อย่างไม่ปิดบัง สายันสามารถทำแทนเถ้าแก่ได้อย่างไม่มีข้อแตกต่าง ความสัมพันธ์ระหว่างจิตรากับสายันดำเนินไปอย่างราบรื่น จิตราไม่ได้ชอบสายันแบบหนุ่มสาว แต่เธอเห็นบางอย่างในตัวสายัน และเธอรู้จักตัวเองดี ทำให้เธอเห็นภาพการเติมเต็มในเรื่องงานระหว่างเธอกับสายัน เธอจึงยอมออกไปเที่ยวกับสายันตามคำชวนบ่อยขึ้น หลายครั้งที่จิตราพยายามให้สายันสอนให้เธอทำไส้กรอก แต่สายันบ่ายเบี่ยงเรื่อยมา ชายหนุ่มใช้วิธีเงียบแต่ก็แสดงให้รู้ว่าเขารักเธอ และอยากใช้ชีวิตร่วมกับเธอ ในเย็นวันหนึ่งสายันจึงตัดสินใจขอแต่งงานกับจิตรา เรื่องนี้จิตราคิดอยู่เป็นอาทิตย์ เธอยังอยากจะรอภาคิน ลึกๆเธอยังแอบหวัง ตอนนี้ฐานะเธอขยับดีขึ้น แต่เป้าหมายเธอตั้งไว้ไกลกว่านั้น เธอจึงมองที่คุณสมบัติของสายัน สิ่งที่สายันมีทำให้เธอมองเห็นหนทางร่ำรวย ความถนัดเรื่องอาหารของสายัน บวกกับความคล่องตัวของเธอ ในที่สุดเธอจึงตัดสินใจ เช้าวันอาทิตย์ จิตราชวนสายันไปใส่บาตรที่วัดนอกเมือง เมื่อใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว สายันชวนจิตราไปไหว้พระในโบสถ์ เมื่อออกมาจากโบสถ์ชายหนุ่มหันไปถามจิตราว่า อธิษฐานอะไรเหรอ เห็นอธิษฐานอยู่นาน จิตราเหลือบตามองชายหนุ่มด้วยท่าทีครุ่นคิดก่อนตัดสินใจพูดออกมา เราขอพรกับพระสำหรับการตัดสินใจครั้งนี้ ขอให้เราเลือกไม่ผิด สายัน เราอย่าเพิ่งกลับเลย ไปกราบหลวงลุง ไปขอฤกษ์จากท่านกันเถอะ ฤกษ์อะไร จิตราจะทำอะไร จะทำบุญบ้านเหรอ จิตราค้อนสายันอย่างอ่อนใจในความซื่อของชายหนุ่ม แล้วเธอขออะไรจากเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วล่ะ แค่นั้นสายันก็เบิกตากว้างด้วยความดีใจ เธอตกลงเหรอ เราคิดว่าเธอลืมไปแล้ว ไม่กล้าถามกลัวเธอจะโกรธ ชายหนุ่มละล่ำละลักด้วยความดีใจและไม่คิดไม่ฝัน สำหรับเขาเมื่อพูดไปแล้ว หญิงสาวไม่ตอบและไม่พูดถึงเลยเป็นอาทิตย์ เขาก็ได้แต่ทำใจว่าขอเป็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันไปตลอดก็พอ ในนาทีนี้จะไม่ให้เขาตื่นเต้นดีใจได้อย่างไร ดวงตาเปล่งประกายแห่งความสุขสมหวังออกมา สายันหัวเราะออกมาด้วยความสุข เอ้า หัวเราะอยู่นั่นล่ะ จิตราขัดขึ้นเพื่อกลบเกลื่อนความอาย ก่อนที่จะออกเดินนำหน้าไปยังกุฏิหลวงลุง โดยมีสายันเดินตามมา เราดีใจ เราไม่คิดเลยว่าเราจะมีวันนี้ เรามีความสุขมากนะจิตรา เราสัญญาว่าจะไม่ทำให้จิตราต้องผิดหวังและเสียใจ มันเป็นคำสัญญาจากใจของผู้ชายที่ให้กับผู้หญิงที่รัก จิตรารับรู้ได้ วูบหนึ่งในใจ รู้สึกละอาย ด้วยเธอตอบรับสายัน ไม่ใช่เพราะความรัก หากแต่เป็นการคิดไตร่ตรองจากสมองมากกว่า ทั้งคู่เดินมาถึงกุฏิหลวงลุง ซึ่งเป็นญาติทางแม่ของสายัน เมื่อกราบท่านเรียบร้อย บอกถึงธุระที่มาหาท่าน หลวงลุงมองคนทั้งสองนิ่งไปครู่หนึ่ง จึงเอ่ยปากขอวันเดือนปีเกิดของคนทั้งสองอย่างละเอียด ท่านก้มหน้าขีดขีดเขียนเขียน แล้วชะงักไปพักใหญ่ จึงหันไปค้นหาอะไรในตะกร้า ก่อนที่จะเงยหน้าบอกกับจิตราว่า จิตราเอ็งไปที่ศาลา บอกกับแม่ชีที่อยู่ที่นั่น ใครก็ได้ บอกว่าหลวงลุงขอยาเส้นมาสักห่อ จะกินหมากไม่มียาเส้น เมื่อจิตราเดินลับตาไป หลวงลุงหันมาทางสายัน จ้องตาพร้อมกับถามว่า เอ็งรู้จักเขาดีแล้วเหรอ คบกันมานานหรือยัง รู้จักนิสัยใจคอเขาแค่ไหน ก็ปีกว่าแล้วครับ เขาขยันทำมาหากิน ไม่เหลวไหล รับผิดชอบ นี่เขาก็อยู่กับแม่สองคน เอ็งแน่ใจนะ ครับหลวงลุง ผมดูเธอมาพอสมควร แล้วก็ถามจากหลายๆคน ทุกคนก็บอกตรงกันว่าเธอขยัน หนักเอาเบาสู้ ผมแอบชอบเธอมาตั้งแต่แรกที่เจอ ภิกษุมองกิริยาของชายหนุ่มที่กำลังดีใจ เพราะสมหวังในความรัก ด้วยความหนักใจ ท่านอยากจะพูด อยากจะเตือน แต่เมื่อเห็นท่าทีของชายหนุ่มก็ได้แต่เงียบ พร้อมบอกกับตัวเอง กรรม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม คนกำลังรักจนตกลงจะแต่งงาน จะไปขวางได้อย่างไร จะเอาเหตุผลอะไรไปบอก ในเมื่อเขามาขอแค่ฤกษ์ ก็ให้ไปตามที่ขอก็พอ แต่ด้วยความเมตตาทั้งในฐานะสมณะและในฐานะญาติ ท่านจึงพูดขึ้นว่า ลุงเห็นเองมาตั้งแต่เด็กๆ เองใฝ่ดี อดทน ขยัน ได้ไปอยู่กับเฒ่าแก่เขาชุบเลี้ยงสอนวิชาให้ทำมาหากิน อย่าลืมบุญคุณเขานะ จะอยู่จะไปบอกเขาดีๆ เราดีมาตั้งแต่ต้น อย่าให้เสียตอนปลาย อีกอย่างถึงแต่งงานไปก็หมั่นทำบุญรักษาศีล มีอะไรใจเย็นมีสติ คนเราวันนี้รู้จักกันแค่นี้ก็ว่าดี แต่คนเราอยู่ด้วยกันต้องเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ชีวิตครอบครัวต้องเมตตาให้มาก อย่าหุนหันพลันแล่น เอ้านี่ฤกษ์ลุงคำนวณไว้ให้เลือกอยู่สองวันไปตกลงกันเอาเอง ครับ ชายหนุ่มรับฤกษ์ที่หลวงลุงจดให้อย่างดีใจ พร้อมกับที่จิตราเดินมาถึงและเอายาเส้นถวายหลวงลุง ตกลงเลือกวันไหนก็มาบอกนะ จะได้เตรียมข้าวของที่ต้องใช้ให้ ทั้งคู่ก้มกราบลาพระภิกษุ เมื่อมาถึงบ้านจิตรา ทั้งคู่เอาฤกษ์ที่หลวงลุงให้มาปรึกษาวิภา ผู้เป็นแม่ วิภาได้แต่บอกว่าแล้วแต่คนทั้งสองสะดวก เพราะตลอดเวลาที่สายันมาคบกับจิตรา วิภาเห็นและรู้ว่าสายันเป็นคนดี เธอมั่นใจว่าสายันจะเป็นสามีที่ดี และลูกสาวเธอมีความสุข จิตราพาสายันไปเรียนเชิญแม่ใหญ่ด้วยตัวเอง ให้มาเป็นประธานในพิธี แม่ใหญ่เมื่อรู้ข่าว ก็แอบโล่งใจ เพราะตราบใดที่จิตรายังเป็นโสด เธอไม่เคยไว้ใจ เธอเห็นแววมุ่งมั่นในสายตาของจิตรา ระยะหลังที่ฐานะหญิงสาวเริ่มดีขึ้น เธอจับตามองอยู่ตลอด เธอรู้ว่าจิตราไม่เคยลืมลูกชายของเธอเลย แต่อย่าหวังเลยว่าจะได้เป็นสะใภ้ของบ้านนี้ ต่อให้มีฐานะดีอย่างไรก็ตาม แต่หญิงสูงวัยก็ยังมั่นใจว่าไม่มีทางที่จิตราจะมีฐานะเสมอกับครอบครัวเธอแน่นอน นี่เหรอสายันได้ยินแต่ชื่อเพิ่งเจอวันนี้ เธอสองคนเหมาะสมกันดีนะ ฉันขอบใจที่ให้เกียรติมาเชิญเป็นประธาน และประธานฝ่ายชายใครล่ะ แม่ใหญ่หันไปถามสายัน แต่ก่อนที่สายันจะตอบ จิตราพูดขึ้น คงมีแม่ใหญ่คนเดียวค่ะ ตอนแรกว่าจะเชิญเฒ่าแก่สมบุญเจ้านายสายัน แต่เกรงใจไม่อยากรบกวน เพราะงานก็เล็กๆ เชิญไม่กี่คน ผูกข้อมือแล้วก็เลี้ยงพระแค่นั้นค่ะ สายันได้แต่งงพูดไม่ออก จิตราไม่เคยบอกเขาเลยว่าจะไม่เชิญเฒ่าแก่ จิตราก็รู้ว่าเฒ่าแก่มีบุญคุณกับเขา และเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่เขามี ชายหนุ่มไม่อยากโต้แย้งต่อหน้าผู้ใหญ่ จึงได้แต่เงียบจนลากลับ เมื่อมาถึงบ้านของจิตรา ชายหนุ่มกำลังจะเอ่ยปาก แต่หญิงสาวก็ชิงพูดเสียก่อน สายัน จิตรู้นะว่าสายันงง และคงไม่พอใจที่จิตบอกแม่ใหญ่ถึงเรื่องงานแต่งงานแบบนั้น แต่จิตไม่อยากสิ้นเปลือง จิตไม่อยากเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ไม่ใช่จิตไม่ได้อยากให้คนรู้นะ แต่จิตคิดว่าจังหวัดเราก็ไม่ใหญ่ เราอยู่ด้วยกันไป เดี๋ยวก็รู้กันเองทั้งจังหวัดนั่นแหละ ขณะที่พูดหญิงสาวมีท่าทีเอาอกเอาใจชายหนุ่มมากกว่าทุกครั้ง ด้วยการกุลีกุจอตักข้าวให้ชายหนุ่ม และเลื่อนกับข้าวให้พร้อมกับบอกอย่างเอาใจว่า นี่ไงต้มยำไก่บ้านใบมะขามอ่อนที่สายันชอบ จิตทำไว้ตั้งแต่เช้า ตั้งใจว่าไปบอกแม่ใหญ่กลับมาแล้วมากินด้วยกัน สายันลองชิมสิ ต้องเติมอะไรไหม ระยะหลัง ยามอารมณ์ดี เธอจะแทนตัวเองว่าจิต ตอนที่พูดกับชายหนุ่ม ด้วยท่าทีที่เอาใจและไม่เปิดโอกาสให้สายันโต้แย้ง ทำให้สายันล้มเลิกความตั้งใจที่จะพูด เพราะไม่อยากทำลายบรรยากาศ และเขาเองก็รักเธอมาก จนไม่อยากจะขัดใจ แม้ว่าลึกๆแล้ว เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเพียงใดก็ตาม เย็นวันนั้นเมื่อชายหนุ่มกลับไปแล้ว จิตราเพิ่งมีโอกาสอยู่คนเดียว เธอคิดถึงตอนที่เข้าไปบอกแม่ใหญ่เรื่องการแต่งงาน ทันทีที่แม่ใหญ่รู้ว่าเธอจะแต่งงาน ทั้งท่าทางและคำพูดของแม่ใหญ่บอกถึงความโล่งใจ เมื่อมองมาที่เธอและสายัน จิตราเห็นแววตาของความดูแคลนที่แฝงอยู่ เธอรู้สึกแปลบในอกด้วยความคับข้องใจ เธอคิดอย่างหมายมั่น สักวัน เธอจะรวย รวยชนิดที่แม่ใหญ่ไม่กล้าจะมองเธอด้วยสายตาแบบนี้อีก และวันนั้นทุกคนในบ้านหลังนั้นจะไม่กล้าปฏิเสธหรือดูแคลนเธออีกต่อไป แม้กระทั่งภาคิน ดูเถอะ แม้ยามขัดเคืองใจ หากเมื่อคิดถึงผู้ชายคนนั้น ใจเธอก็ยังหวั่นไหวไปด้วยแรงเสน่หา จบ ตอนที่สองของนิยายเสียงเรื่องมายาลวง